รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
การเริ่มต้นธุรกิจบางครั้งอาจไม่ได้เริ่มจากความฝันของเรา แต่ถ้าจะทำให้สำเร็จก็ต้องมีความรักบางอย่างเข้ามาเป็นส่วนร่วม
อาจจะรักในสิ่งที่กำลังทำหรือรักในตัวคนที่อยากสร้างฝันแต่ไม่สามารถทำได้แต่หากเริ่มต้นด้วยความรักแล้วก็เหมือนมีแรงผลักดันให้ทำต่อไปได้จนสำเร็จ สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาร่วมค้นหาแรงบันดาลใจกับเราสองคนกันแล้วนะครับวันนี้ผมและน้องก้อยมาเยือนถึงจังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งจังหวัดท่องเที่ยวแห่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคนก็จะมาเที่ยวชมธรรมชาติเอ่ยศิลปะวัฒนธรรมเอ่ยหรือบางทีก็ไปแบบ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ
ล่องแม่น้ำแควอะไรต่างๆ
อืม และด้วยความที่เนี่ยเป็นเอ่อจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญอันหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยมีธุรกิจที่น่าสนใจเกิดขึ้นตามมามากมาย
ใช่แล้วพูดถึงธุรกิจแล้วนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือร้านอาหารหรือคาเฟ่ต่างๆที่มาเปิดตัวรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ
อืม และที่เราสองคนยืนอยู่ข้างหน้าตอนนี้นะคะ ก็คือคาเฟ่ที่กำลังได้รับความนิยมมาก
ครับ
ทั้งกับคน local คนท้องถิ่น แล้วก็นักเดินทางด้วย
ใช่ครับ
ที่นี่มีชื่อว่า Farm Cafe'de' Kalavela ค่ะ เราเข้าไปตามหาแรงบันดาลใจข้างในกันเลย จากหนึ่งความฝันที่จากไปนำมาสร้างเป็นธุรกิจใหม่กับ Farm Cafe'de' Kalavela โดยคุณพิศิษฐ ศรีสุขวงค์นะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่เอก ขออนุญาตเรียกพี่เอกนะคะสวัสดี
ครับครับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ
Farm Cafe'de' Kalavela คือ ธุรกิจที่ทำขึ้นร่วมกับครอบครัวนะครับโดยที่นำพืชไร่ท้องถิ่นมาผสมผสานให้ร่วมสมัยขึ้น และส่งเสริมชุมชนบ้านเกิดให้พัฒนาขึ้นครับ
เริ่มแรกอยากให้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้นิดหนึ่งก่อนค่ะว่าก่อนที่จะมาปลุกปั้นธุรกิจที่นี่ที่ฟาร์มคาเฟ่เนี้ยทำอะไรมาก่อน
ครับ ครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับชื่อเอกพิศิษฐ
ค่ะ
ศรีสุขวงค์นะครับก็ ปัจจุบันก็ยังทำงานเกี่ยวกับ store decorator
ค่ะ
เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลนะครับแล้วก็ทำบริษัทของตัวเอง
ค่ะ
รับตกแต่งจัดร้านเนี่ยครับแล้วก็ทำงานฟรีแลนซ์ด้วย
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเป็น food stylist อะไรเงี้ยฮะก็ยังทำอยู่ด้วยก็ทำได้
อ่า จริงๆก็คือ background หลังจากเรียนจบมาคือทำงานในสายการดีไซน์การออกแบบการตกแต่งสถานที่
background ใช่ครับใช่ เกี่ยวกับ ยี่สิบปีเลยฮะ
ยี่สิบปีแล้ว
ประสบการณ์ยี่สิบปีเลยครับแล้วก็ฟาร์มคาเฟ่นี่ก็คือก็เป็น
อืม
ล่าสุดเลยที่ทำเป็นงานที่ทำนะครับ
ค่ะ แต่เป็นอันนี้เป็นงานที่เราทำให้กับตัวเองและครอบครัวของเราเองเป็นครั้งแรก
ใช่ครับใช่ครับ ใช่เป็นครั้งแรกครับ
แล้ว
ใช่ไหมคะ
กับครอบครัวฮะ
สาเหตุที่กลับมาทำมันคืออะไรครับ
ก็อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีวิกฤตที่เกิดขึ้น
ครับ
นะฮะก็คือคุณแม่เสีย
อืม
แล้วก็ก็มีก็ต้องกลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้านเนี่ยบังเอิญเจอสมุดของคุณแม่เล่มหนึ่ง
ค่ะ
แล้วในนั้นน่ะเป็นบันทึกในบันทึกน่ะคือคุณแม่เคยเคยเป็นลูกจ้างร้านกาแฟมาก่อน
อืม
สมัยดึกดำบรรพ์ดั้งเดิมของคุณแม่เลย
อันนี้คือเป็น ใช่ครับตอนตอนเด็กๆที่คุณแม่เป็นแล้วคุณแม่ก็เป็นเด็กกำพร้าเป็น
อ๋อ
ครับ
เด็กกำพร้าด้วย
อืม
ค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือเหมือนเอาความฝันวัยเด็กคล้ายๆกันอย่างของคุณแม่
ใช่ครับ
ใช่
มามาต่อยอดให้เป็นจริง
ใช่ มาต่อยอดใช่ครับใช่
อืมแล้วอยากทราบว่าทำไมถึงเอาธีมเรื่องข้าวโพดมาเล่นกับการเอ่อทำคอนเซ็ปต์ร้าน
คือครอบครัวเราเป็นชาวไร่นะเราเราถือว่าพวกเราเป็นเป็นเด็กบ้านนอกอะฮะคือเกิดมา
ครับ
ค่ะ
ในไร่คือผมเนี่ยเกิดมาผมก็เห็นดงข้าวโพดแล้ว
อืม
อ่า
คือผมความจำความได้เนี่ยคือมันมีต้นข้าวโพดอยู่เต็มรอบตัวหมดเลย
ครับ
อ่า
เอ่อสิบห้าปีที่อยู่กับข้าวโพดมาผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าข้าวโพดไม่รู้กี่พันต้นที่
อืม อืม
<laughs>
<laughs> ใช่ที่วิ่งเล่นกับมันมาครับครับ
ค่ะ อืม
เอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยของที่ฟาร์มคาเฟ่เนี่ยที่คุณเอกตั้งใจปั้นมันเนี่ยเป็นยังไงครับ
เออผมให้ให้ฟาร์มคาเฟ่เป็นเป็นร้านที่ทำโดยครอบครัว
อืม
แล้วก็ฟาร์มเนี่ยจริงๆที่ใช้คำว่าฟาร์มเนี่ยอาจจะฟังให้ดูร่วมสมัยนิดนึง
ครับ
นะฮะให้ตามยุคตามสมัยแต่จริงๆมันก็คือไร่
อืม
อืม
มันก็คือแบบชาวไร่อะฮะ
นี่คือไอเดียจริงๆ
นี่คือไอเดียฮะมันก็คืออ่ากำเนิดต้นกำเนิดของเราเองอะครับ
อืม
ครับผม
อืม
ของครอบครัวเรา
อ่า
ผ่านเข้ามาเห็นโลโก้น่ารักมากย่าเป็นแม่ไก่คือมันมีไอเดียอะไรเบื้องหลังโลโก้น่ารักน่ารักอันนี้ไหมคะ
ใช่ น่ารักน่ารักตัวนี้หรือเปล่าเออ
มีครับไก่เนี่ยคือผมมาเกิดปีไก่
ครับ
นะก็ก็เป็นเอ่อแต่ว่าตัวไก่จะสังเกตว่าเป็นเป็นแม่ไก่
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็คือสัญลักษณ์ของแม่ก็คือเป็นเป็นแรงบันดาลใจอันแรกเลยที่ที่เราทำ
อืม อืม
อืม
ส่วนไข่หกฟองเนี่ยตอนเปิดไข่ที่มาตอนตอนเปิดร้านเนี่ยจะมีอยู่แค่ห้าฟอง
อืม
อืม
เพราะว่าพี่น้องตอนนั้นห้าคนที่ทำอยู่แต่หลานเนี่ยมาทีหลังเลยเติม
ครับ
อืม
เข้าไปอีกฟองหนึ่งเป็น
อืม
อ๋อ
ฟองที่หก
โอเค
เพราะฉะนั้นไข่เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มเป็นฟองที่เจ็ดก็ได้อีก
เสร็จอ่า
ก็ได้ใช่
<laughs> ในวันข้างหน้าอาจจะไม่
เผื่อมีหลานเพิ่มขึ้นมีเหลนอะไรเอามาเป็นฟาร์มอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ใช่แล้วผมคิดว่าไก่เนี่ยมันมันมีความหมายมันมีความหมายที่ดีมากคือไก่เป็นสัญลักษณ์ของความขยันแล้วก็
อืม อืม
คุ้ยเขี่ยทั้งวันนะ
ครับ
อืม
การเกี่ยวกับทำมาหากินนะ
อืมอยากทราบว่าความที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยมันมีส่วนช่วยธุรกิจเราบ้างหรือเปล่าครับ
อืม
โดยส่วนตัวเลยนะเลยเลยคิดว่าไม่ครับคือผู้คนก็จะต้องมองว่ามันเป็น priority แรกที่ที่อยากที่จะต้องทำแล้วก็คิดว่าต้องได้
ครับ
เพราะว่ามันมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้ว
อืม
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 โดยส่วนตัวกับมองไปว่าอ่าที่ไหนก็ได้ถ้าเราถ้าเราทำขึ้นมาได้น่าสนใจหรือว่าทำมาด้วยด้วยความรู้สึกหรือหรือเป็น passion ของตัวเราที่ที่เราคิดว่ามันคือมันคือตัวเราจริงๆแล้วเรานำนำเสนอออกมาอย่างแบบเต็มที่แบบใส่ให้เต็มที่เนี่ยมันมันต้องมี
ครับ อืม อืม
อืม
สักกลุ่มเนี่ยที่ที่ชอบเรา
ที่ชื่นชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ฮะ
ครับใช่แล้วก็
อืม
อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องกระแสด้วยมันอาจจะเป็นความยั่งยืนจริงๆก็ได้
ค่ะ
อ่าใช่ก็คือค้นหาสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ
อืม
ใช่
ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้ว
อืม
ครับ
ถ้ามันดีจริงเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะแวะเวียนเข้ามาเองซึ่งจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าไปภูเก็ตจะต้องทำร้านน้ำปั่นอย่างเดียวสมมติทุกคนก็แห่ไปทำน้ำปั่นเลยมันไม่ใช่
ถูกครับใช่ นำก็นำ
อื
ก็คืออยู่ที่ว่าเอกลักษณ์หรือตัวตนที่เราแท้จริง
ม
ใช่ใช่ครับ
คืออะไร นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สัดส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่นี่เยอะด้วยหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ
อืม
น่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะที
อื่ม
ที่นักท่องเที่ยวสนใจแล้วก็ทุกทุกคนทุกครั้งที่ที่มาแล้วเราก็สังเกตได้ว่าเขาก็ประทับใจแล้วก็เขาก็ชอบในเรื่องราวของเราฮะครับ
อื
อ่าโอเคครับ
ม
เอ่อเราเตรียมพร้อมทุกวันนะครับคือผมว่าเราสร้างชีวิตชีวาในร้านก่อนมันเป็นความรักของเราอย่างหนึ่งด้วย
ครับ ครับคุณเอกมีวิธีดึงดูดลูกค้าเนี่ยให้มาที่ร้านยังไงบ้างอะครับ
ครับ เอ่อเราเตรียมพร้อมทุกวันนะครับคือผมว่าเราสร้างชีวิตชีวาในร้านก่อน
ครับ
อืม
อืม
อ่าแล้วก็วิธีดึงดูดอย่างหนึ่งก็คือพอเราเปลี่ยนแปลงบ่อยๆมันเป็นมันเป็นความรักของเราอย่างหนึ่งด้วย
ค่ะ
ครับ
มันเป็นอย่างหนึ่งเลยที่เราเลือกที่จะทำเนี่ย
ค่ะ อืม
เราเปลี่ยนมันอย่างมีความสุขทุกทุกครั้งเราก็เปลี่ยนมาได้บ่อยๆส่งผลให้ลูกค้าด้วยทุกครั้งที่เขากลับมาเนี่ยเดือนหนึ่งเขาอาจจะกลับมาครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่า
อืม อืม
อืม
เขาอยู่ไกลหรือ
ครับ
อืม
สองเดือนครั้งหนึ่ง
อืม
ร้านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆอย่างน้อยเขาก็มี
อืม
อืม
ความสุขนะฮะที่เขากลับมาแล้วก็ได้ความรู้สึกใหม่ๆในแต่ละ
อ่า
อืม
ครั้งครับ
ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของการตกแต่งนะเมนูก็เช่นกัน
ครับเมนูด้วยฮะ
ใช่
อ่า
เมนูด้วยครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยากรู้ว่าสไตล์แบบเนี้ยเขาเรียกกระท่อมอะไรอะครับ
จริงๆแล้วเอ่อมันเป็นโรงที่เรียบๆง่ายๆและโปร่งๆ
ครับ
อืม
อ่าโปร่งแสงแล้วก็อาจจะถ้าด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกว่าขื่อ
อ่ะ คือ
อืม
ขื่อฮะ
อ่าค่ะ
เอาไว้สำหรับเก็บข้าวโพดเก็บสต็อกกระสอบต่างๆเราก็
ค่ะ
ไว้ทางด้านบนครับ
จะเก็บไว้บนขื่อใช่
อ่า
เนี่ยก็คือเราก็จำลองมันมาเล็กๆน้อยๆให้เป็นเสน่ห์แล้วมันก็เป็นมันก็เป็นความทรงจำของเราด้วย
อื ม
อ่า
อืมคิด
ครับ
โอเค
ว่าพวกไอเดียการดีไซน์พวกเนี้ยมันส่งผลกับการเอ่อดำเนินธุรกิจของเราได้ยังไงในมุมไหนบ้างคะ
เอ่อของผมเองผม คิดว่าพอเรารักในในพอเราเป็นคนที่ทำงานด้านนี้
ครับ
เรารักในการดีไซน์มันเหมือนว่ามันหลอมรวมเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
อืม
เราเลยผมแยกยังแยกไม่ออกว่ามีผลไหมแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีนะครับไม่งั้น
อืม อืม
อืม
ทุกธุรกิจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการ
เอาแบบสร้างสรรค์เยอะใช่
ออกแบบสร้างสร้างสรรค์
อื
เพราะทุกวันนี้ก็แข่งขันกันในเรื่องของการออกแบบสร้างสรรค์
ม
ครับผม
ทุกทุกที่อยู่แล้วครับ
อืมแต่นี่ในในฐานะที่แบบ
อยู่ใน
ครอบครัวก็เคยเป็นเกษตรกรมาก่อนคือเป็นชาวไร่อะ
อ่า
เป็นชาวไร่ครับ
ครับคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราทำธุรกิจได้ขนาดนี้บ้าง
ต้องบอกเลยว่าการเป็นชาวไร่เนี่ย วันนี้ที่ได้รับก็คือทำให้เราไม่คาดหวังคือเราไม่เราเราไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นค้าขายเรา
ครับ
อืม
เป็นชาวไร่เพราะว่าชาวไร่เนี่ย วิถีของชาวไร่นี่คือการทำแบบซื่อๆเลย
อืม
อืม
คือทำถูกก็ทำต่อทำผิดก็หยุด
อืม
แล้วถ้าแต่ว่าถ้าเกิดทำแล้วมันได้ก็คือพัฒนาต่อไป
อ่า อ่
อืม
เราก็หยิบตัวหลักการสามหลักการนี้มาใช้ครับ
า
แบบซื่อๆเลยแบบชาวไร่แบบบ้านนอกเลย
อืม
สุดท้ายอาจจะไปมองแค่แบบตัวเลขอย่างเดียวนะถ้าเดี๋ยวพูดแบบสมมติ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม
เป็นพ่อค้าค้าขายก็วันนี้ต้องขายได้ร้อยแก้วเค้กสามสิบชิ้นสมมุติอะนะแต่มาเรา
ถูกครับ ครับใช่ฮะ
อืม
มาในฐานะที่เป็นแบบมีพื้นฐานทางเรื่องทางด้านของชาวไร่มาก่อนมุมมองการทำธุรกิจก็เลยเปลี่ยนแปลงไป
ครับ เปลี่ยนฮะครับ
นะฮะ
อืม แล้วในส่วนของเอ่อการทำงานกับครอบครัว
ครับ
คือมันก็ต้องเป็นเอ่อ feeling แบบหนึ่งซึ่งต่างจากที่พี่เอกเนี่ยเคยอยู่ในระบบที่ต้อง professional มาก
คือพลาดไม่ได้อะ
ครับ
ๆเออมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงไหมคะ
ก็ เอาเป็นถ้าเกิดการทำงานใน ที่เราทำให้กับองค์กรนะฮะ
อืม
ครับ
ให้กับร้านในอาชีพสายอาชีพของเรา
ครับ
อืม
เราอาจจะไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำแต่ว่าเราทำถูก
ครับ
ค่ะ
ให้เขา
เออ
เออ
นะครับอันนี้เข้าใจนะฮะ
เข้าใจค่ะ
เออ
ตามรูปแบบที่เขาต้องการแต่ว่าพอเรามาทำกับครอบครัวเนี่ยอย่างแรกเลยคือที่ได้เนี่ยมันคือ
ครับ
มันก็รั่วนะเพราะว่ามันคือการเราได้ปล่อยวางเพราะว่ามันไม่มีความสมบูรณ์แบบเลยมันไม่มีมาตรฐานที่ที่เราจะกำหนดได้อย่างตายตัวเรา
อืม
อืม
บังคับไม่ได้ ในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะมีทั้ง พลาดได้บ้างหรือว่าทำสำเร็จบ้าง
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเราทำสำเร็จอย่างเดียวเราจะไม่รู้เลยว่าพอเราพลาดแล้วอ่ะ
มันจะเป็นยังไง
อืม
มันจะเป็นยังไงครับ
เนี่ยเขาถึงบอกไงว่าความความ perfect จริงๆมันน่าเบื่อ
คือเราก็ตึง
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เราก็ตึงน้อยลงกับชีวิตส่วน
ใช่
ตึงน้อยลงใช่คือมันได้มันได้หลักการดำเนินชีวิตอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ
ตัวเราด้วย
ครับผม
นอกจาก
อืม
นอกจากได้เข้ามาแบบเอ่ออยู่กับครอบครัวมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
เราก็เขาก็สอนเราคือครอบครัวก็สอนเราว่าเอ่อ
อืม
การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องถูกตลอดเวลา
ครับผมตอนนี้ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบคุณเอกคิดว่ามันเป็นอุปสรรคที่สุดในการทำร้านครับ
ก็ คำถามสักครู่นี้ที่หาที่ถามมาก็คือการทำกับครอบครัว
นั่นแหละ
อ่านั่นแหละ
แต่
กลับไปที่ตัวเดิม
<laughs> แต่ว่า กลับมาที่ตัวเดิมครับ การทำกับครอบกับครอบครัวเนี่ยมันจะมีความไม่ไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะที่จะกำหนดเรา
อืม
จริงๆเราไม่อยากใช้คำว่าไม่สามารถที่จะกำหนดอยากใช้คำว่าเราท้ายที่สุดแล้วเราไม่อยากกำหนด
อืม
อืม
เราความเป็นธรรมชาติความเป็นพอเราใช้ความเป็นครอบครัวเราก็อยาก ให้เสน่ห์ของมันที่การที่ทำด้วยครอบครัวถึงแม้ว่าอาหารอาจจะอร่อยไม่มากเท่ากับเชฟ
อืม สมมติอาหารอ่ะ
โปรทำ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อะไรประมาณแบบนี้เออ
อ่า ครับแล้วก็แต่ว่าเราก็พยายามใช้เวลาในช่วงที่เราทำงานเนี้ย
ค่ะ
พัฒนากันไป
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าก็อาจจะเจอความ การคาดหวังอาจจะ ถ้าเขาเข้าใจว่าเราทำในเรื่องราวของเรา
ค่ะ
เขาลดความคาดหวังลงมาก็จะพอดีกัน
อืม อ่
ครับ
เรา
า
ผม
เราก็ก็ถือว่าก็ก็ตอบโจทย์ครับ
เออ
อืม
บางทีในมุมทุกอย่างเหมือนเหรียญสองด้านอันนี้
ใช
ครับ
ดีกว่าใช่ไหมคะ
่
อืม
แล้วความสุขของเราสุดท้ายแล้วสามปีเนี้ยคุณเอกเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองกับมันยังไง
ครับ สามปีมีสามอย่างที่ที่ที่มีความสุขเลยก็คือ
ครับ
ได้แต่งร้านทุกวันทุกเดือน
<laughs>
<laughs> อันนี้เลยคือได้ได้ได้ทำในสิ่งที่เราทำได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ครับ
ในสิ่งที่เราชอบ
อืม
อย่างที่สองคือเห็นรอยยิ้มของคนในครอบครัวที่ที่รั่วๆหลุดๆนี่แหละฮะ
อืม
<laughs> แล้วสุดท้ายเนี่ยสำคัญคือลูกค้าครับลูกค้าเอ่อเวลาเห็นลูกค้ากว่าจะทานเนี่ย
อืม
ถ่ายรูปจนไอติมละลายอย่างเงี้ยเราเวลามืองไปแล้วมีความสุขดีแล้วเขาก็ยิ้มเขาถ่ายรูปเรา
อ ม ก็ปลื้ม
ติดกับดักของการตกแต่งที่สวยงาม
คิดว่าเขาชอบ <laughs> ใช่แล้วก็ก่อนกลับเขาก็มาพูดคุย ชอบเรื่องราวอันนี้เป็นความสุขที่แบบที่ได้รับอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ อืม
อ่าครับผม
อืมและนี่เป็นความทรงจำที่อยู่กับเราไป
เป็นความทรงจำ
ใช
เนาะ
ครับครับ
่
ใช่
ก็เดี๋ยวเบรกหน้าได้ยินคร่าวๆละ
อืมอะไร
พา
ครับ
ข้าวโพดข้าวโพดไม่รู้
สตงพาสตาข้าวโพงข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอกเขาจะพาเราไปชิมดูนะครับว่ารสชาติ
อืม อืมสักกี่เมนูดีคะ
ท้องถิ่นเป็นยังไง
วันนี้เดี๋ยวเราสักสามสี่เมนูดีไหมฮะ
โอเคเยี่ยม
โอ้โห
เป็นเสน่ห์ของเราเป็นเป็น
เลยค่ะ
ตามวิถีของบ้านนอกเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวพบกันเบรกหน้าค่ะ
จากตัวเราก่อน
ครับ
เมื่อเรารู้จักว่าเราชอบอะไรเรารักกับสิ่งไหนเนี่ย
อืม
เราก็ คิดแล้วก็ ทำออกมาแล้วก็ทุ่มเทในในรูปแบบที่เป็นของเราเองจริงๆ
อืม อืม
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย
อ่า
อาหารที่อยู่ด้านหน้านะครับผมยังไม่รู้นะครับว่าชื่อว่าอะไรแต่ที่แน่นอนคือความสวยงามเกินร้อย
ครับ
อืมแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ
มี คือน้ำลายสอแล้ว <laughs> อยากให้คุณเอกแนะนำแนะนำหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับบนโต๊ะนี้
อืม
เมนูแรกที่ ตัวนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นข้าวไข่กระถินไข่เจียวกระถินนะครับที่ใช่ฮะ
ไข่เจียวกระถิน อ่า
คือทั่วๆไปก็จะเป็นไข่ชะอมใช่ครับ
ไข่เจียวชะอม
อืม
ก็อย่างที่บอกว่ามันเรื่องราวของเราคือเราเกิดมาจากในไร่แล้วในไร่มีกระถินต้นกระถินแม่เคยทำไข่เจียวกระถินให้กิน
ค่ะ เราก็ใช้กระถินสิ อ่
ก็
อืม
า
เลยลองทำให้
เอาเลยพี่อ้าถึงเวลา
อันนี้ก็ลองดูครับ
ครับ
อืม อร่อยมากครับ
อืม
ผักก็คือก็เน้นสดนะฮะแล้วก็ก็ลวก
ครับ
วันต่อวันก็เก็บมาทุกวันฮะเก็บมาทุกเช้าครับ
อืม
อืม
เราจะรู้สึกดีมากถ้ารู้ว่าผักที่เสิร์ฟบนโต๊ะอาหารสิ่งที่เราทานเข้าไปแต่ละวันนี่มันเป็นไม่มีเคมีชัวร์ๆเป็นผักธรรมชาติ
ครับ
อ่ะเมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไปใส่ปิ่นโตมาเลยครับ
อืม มา
ครับ
ตัวนี้
หลบก่อน
ก่อน
ครับตัวนี้นะครับเป็น
ค่ะ
แกงส้มครับ เป็น Taste of Local ของเราเลยเป็นแกงส้ม
ค่ะ อ่า
ผักท้องทุ่งครับ
ชื่อเมนูเลยเหรอคะแกงส้มผักท้องทุ่งน่ารักเนาะ
ชื่อเมนูนะฮะ ครับแกงส้มผักท้องทุ่ง
อ่าโอเค เครื่องเคียงของแกงส้มก็คือไข่ต้มกับอันนี้เป็น
ไข่ต้มกับปลา
ปลาตัวเล็กตัวน้อย
ปลาตัวเล็กๆนะครับปลาตัวเล็กๆครับ
อ่าปลาตัวเล็กตัวน้อย
เมนูของหวานมีอะไรบ้างครับคุณเอก
มาแล้วครับ ด้านหน้าจะเป็นเค้กคัสตาร์ดข้าวโพด
อ่าค่ะ
นะครับตัวนี้เป็นซิกเป็น signature ของร้านเราเลย
โอเค
อืม
เป็นตำนานครับตัวนี้เป็นทับทิม
ส่วน
toast ข้าวโพด
ค่ะ
ครับผม
ทับทิมโทสต์ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ทับทิมฮะ ก็เหมือนเราทานทับทิมกรอบ
ค่ะ
ลอดช่อง
ครับ
เราก็เลยมาเอาทำให้เป็นให้ประยุกต์ขึ้นมาให้เป็นแบบเป็นสากลขึ้น
อืม อ่
ครับ
ให้รูปแบบมันน่าสนใจขึ้นแล้วก็ทานอร่อยขึ้น
า แล้วก็มีเคียงด้วยผลไม้
อืม
ผลไม้ที่ไร่เหมือนเดิมฮะครับที่ไร่
สด จากที่ไร่เหมือนเดิม
ชมพู่
เหมือนเดิมชมพู่
มะละ
อืม
ก็ต้นหนึ่ง
มะละกอ
อันนี้ก็
ครับมะละกอ
อ๋อ
signature อย่างหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
นะคะ ยังไงก็ต้องเคียงด้วยของแบบผลผักผลไม้สด
ก็คือ ครั้งหน้าถ้าพี่อามาอาจจะไม่เจอชมพู่เพราะไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอ่า
อืม อ่าน้องก้อยเริ่มเลย
<laughs> ชมพู่
อ่ะค่ะ
ครับ
อื่น
ก็จะให้เกียรติพี่ย่าก่อนนะคะอ่ะเปิดด้วยกัน ดึงร่มออกให้ละอ่ะพี่เชิญก่อน
ครับเชิญฮะ
ต้องให้เกียรติผู้สูงวัยก่อน
ถูกใจไหม
ดี
ดีเนาะ
ดี จริงๆเป็น รสชาติที่ คุ้นเคยนะคะ มันอร่อยแบบของที่เราคุ้นเคยอร่อยทั้งสองเมนูเลย
ครับ
ว่าแต่
อืม
ถึงขนาดนี้เลยเนี่ยอาหารก็อร่อยอาหารคาวทั้งหวานเลยเครื่องดื่มก็อร่อยด้วย
ครับ
คุณเอกมองฟาร์มคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยในอีกสักสองสามปีข้างหน้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆอยากจะบอกว่าผมมองไปทีละวัน
ครับ
อ่าแล้วแต่ว่าเป้าหมายก็คิดไว้ในใจอยู่เรื่อยๆก็คือจริงๆก็จะเป็นคนที่พยายามตั้งเป้าหมายไว้เรื่อยๆเพื่อให้เรามีแรงที่จะแบบทำทำงานใช่ครับใช่ก็เอาเป็นว่าในปีหกสิบเนี่ย
ครับ ขับเคลื่อนต่อไปอ่าครับ
ค่ะ
เราคิดว่า ในไร่เราเนี่ย
อืม
จะได้มีโอกาสให้ให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยได้เข้าไป
ครับ
ค่ะ
เยี่ยมชมที่ไร่ได้ไปกินถึงถึงที่เลยไปกินผลไม้ไปกินขนม
อืม
เด็ดกระถิน
อืม
นะฮะใช่เด็กกระถิ่นถึงที่แล้วเจียวไข่กันที่นั่นเลยก็คิดว่า
ถึงที่ประมาณนั้น
ค่ะ
ปีหน้าอาจจะอาจจะเปิดไร่ได้ครับ
อยากให้
ค่ะ
ครับ
คุณเอกช่วยฝากแง่คิดในการสร้างธุรกิจ ที่มาจาก passion เนอะ
อือฮึ
ครับ
ให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
อย่างแรกเลยคือต้องมาจากตัวตนของเราก่อน
ครับ
เราต้องรู้จักตัวเราก่อน
ครับ
เมื่อเรารู้จักว่าเราชอบอะไรเรารักกับสิ่งไหนเนี่ย
อืม
เราก็ คิดแล้วก็ ทำออกมาแล้วก็ทุ่มเทในในรูปแบบที่เป็นของเราเองจริงๆ
อืม
ครับ
อืม
แต่อยู่ภายใต้ความเป็นไปได้แล้วก็อยู่คือรายได้เนี่ยก็จะเป็นตัวตามมานะ
อืม
ค่ะ
ครับเพื่อเพราะจริงๆการค้าขายหรือการทำมาหากินหรือการประกอบอาชีพเราก็ต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้
ครับ
โอ้
และในอนาคตถ้าเกิดเรามีเรามีโอกาสได้ ทำฝันให้กับคนอื่นโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยก็คิดคือผมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ store dec decorator อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ก็คิดว่าถ้ามีเวลาหรือว่า มีโอกาสก็อาจจะได้ทำฝันหรือว่าช่วยกับ ทำให้คนที่เขามีฝันเนี่ย
ค่ะ
ได้ทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพที่เขารักแล้วก็ส่งเสริมกันแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือกันครับ
อ่า
อืมโอเค
ครับ
โอเคครับเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยค่ะไงขอบคุณพี่เอกมากค่ะวันนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณทางรายการด้วยนะครับ
ค่
มากครับ
ขอบคุณครับพี่อาร์สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ะ พี่อาคะ
ครับ
ชิลไหมแดดร่มลมตก
ที่สุดครับสบายมากเลย
อืมวันนี้เรามาเยี่ยมธุรกิจที่มีความแบบ slow life นิดๆเนอะ
ใช่ครับ
ทำแบบชิลๆไม่ต้องเป๊ะอะไรมาก
อืม
เราได้เรียนรู้อะไรจากที่นี่บ้าง
ของพี่อาเนี่ยคือ
อืม
จะว่าไปแล้วเนี่ยคุณเอกเนี่ยสวมสองบทบาทเลยนะ
ค่ะ
บทบาทแรกก็คือทำหน้าที่เป็น store decorator สำหรับองค์กรใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยผิดพลาดไม่ได้เลยน้องก้อย
ค่ะ
เพราะว่ามีผลกระทบกับบริษัทอื่นๆ
อืม
แต่ละสำหรับฟาร์มคาเฟ่แห่งนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
คุณเอกบริหารแบบครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอกเปิดพื้นที่ให้มีข้อผิดพลาดบ้าง
อืม ค่ะ อือหือ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าจะไม่แก้ไขเลย คือนำข้อผิดพลาดเนี่ยมาปรับปรุงแก้ไขตลอดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการแสดงสองบทบาทที่น่าสนใจ
ไม่ที่สำคัญคือมันทำให้เขาได้รู้เรียนรู้การปล่อยวาง
ปล่อยวางอืม
ในชีวิตเป็นปรัชญาชีวิตอันใหม่
ใช่ครับ คือบางครั้งเนี่ยมันไม่มันไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
perfect สมบูรณ์แบบเพียงอย่างเดียว
เสมอไปใช่
ใช่ครับ ส่วนน้องก้อยเรื่องอะไรครับ
เอ่อก้อยชอบที่ว่า ธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นมากับมือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นรากเหง้าแต่ดั้งเดิมของครอบครัวเขา
อืม ถูกต้องครับ
คือเขาไม่ได้ทำตามแฟชั่นหรือกระแสหรือเทรนด์อย่างเดียวซึ่งมันจะอาจจะอยู่ได้ไม่ยั่งยืนเพราะถ้ากระแสมันไปเราก็อาจจะไปด้วยแต่นี้ด้วยความที่เขาเติบโตมากับไร่กับฟาร์มกับข้าวโพดจริงๆ
อืม ถูกต้องครับ ใช่ ใช่
ถึงแม้กระแสอะไรที่มันฉาบฉวยจะผ่านไปแต่เขาก็ยังสามารถที่จะเอ่อ พลิกแพลงสิ่งที่เขามีเนี่ยให้มันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนและครบวงจร
น่า
อืม
ถูกต้องเลยครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
สองเรื่องราวดีๆ ที่เราได้มาเยี่ยมชมถึงอำเภอท่าม่วง
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทั้งบรรยากาศดีๆ
ค่ะ
ทั้งร้านอาหารที่น่ารักน่ารัก
อืม อืม
รวมถึงอาหารที่แสนอร่อย
ค่ะ ถ้าใครแวะมาแถวอำเภอท่าม่วงที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่
ใช่ครับ
วันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้ว ยังไงสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ใน Dream Chaser นะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ